พาเที่ยวจังหวัดตราดค่ะ
มาดูกันว่าตราดมีที่เที่ยวอะไรบ้าง
ก่อนจะเที่ยวก็ต้องเติมพลังค่ะโดยเกี๊ยวหนองบัว
เกี๊ยวที่นี่เมนูเยอะมากค่ะ
แล้วก็อร่อยด้วย
ที่แรกไปที่สุดแผ่นดินตะวันออกอำเภอแหลมงอบไปถ่ายรูปสวยๆคู่กับประภาคาร เดินดูท่าเทียบเรือประมง บรรยากาศดีทะเลสวย เรือประมงจอดเต็มเลยค่ะ มาต่อกันที่อนุสรณ์สถานวันวีรกรรมทหารเรือไทยในยุทธนาวีที่เกาะช้าง ซึ่งที่นี่มีอนุสาวรีย์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ด้านในอาคารเราสามารถศึกษาประวัติของท่านได้ ส่วนด้านบนสามารถเดินขึ้นไปดูวิวได้ เอาล่ะ ไปต่อกันที่วิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวบ้านน้ำเชี่ยว
ที่นี่ไม่ค่อยมีอะไรขายหรอกค่ะ แต่เรามาเพื่อดูสะพานวัดใจ เป็นสะพานที่โค้งสูงมาก เนื่องจากบริเวณนี้มีเรือขับผ่านบ่อย เขาจึงทำสะพานให้โค้งสูงแบบนี้ค่ะ มองจากด้านล่างไม่ค่อยน่ากลัว แต่ขึ้นมาข้างบนน่ากลัวมากเลยค่ะ มันสูงสุดๆไปเลย รู้สึกวิวๆค่ะสั่นๆแฮะ อยู่ข้างบนสะพานลมแรงดี เห็นวิวชัดมากเลยค่ะ น้องเราบอกเสียวๆแล้วขอลงไปก่อนละกัน จุดต่อไปเรามาเที่ยวพิพิธภัณฑ์สถานเมืองตราดค่ะ ตัวอาคารเป็นไม้ใหญ่มากค่ะ มามองไปก็เหมือนโรงเรียนเลยแฮะ ค่าเข้าชมผู้ใหญ่เพียง สิบ บาท ส่วนเด็ก ห้า บาทค่ะ ที่ด้านหน้ามีคำขวัญเมืองตราดด้วย ที่นี่จะบอกเล่าประวัติศาสตร์ของเมืองตราดนะคะ ทั้งผู้คน การใช้ชีวิต แล้วก็บอกว่าที่นี่มีชนเผ่าอะไรมาอยู่บ้าง ที่จังหวัดตราดยังเป็นหนึ่งในแหล่งค้นพบกลองมโหระทึกด้วย ตรงนี้เป็นห้องที่ดัดแปลงเหมือนเรือค่ะ และตรงนี้เป็นห้องจำลองชุมชนของเมืองตราด มีการจัดโซนร้านค้าต่างๆ ให้บรรยากาศเหมือนอยู่ในยุคโบราณเลย และสุดท้ายเป็นโซนจัดแสดงอาหารถิ่นเมืองตราดค่ะ เที่ยวพิพิธภัณฑ์เสร็จแล้วพามาเที่ยววัดบ้างดีกว่าค่ะ จังหวัดตราดมีวัดท่าโสม ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่อายุกว่าร้อยปีแล้ว ภายในอุโบสถประดิษฐานพระพุทธรูปหยกขาวทรงเครื่องจักรพรรดิซึ่งเป็นพระพุทธรูปหยกขาวที่ใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออก ที่ผนังก็มีภาพเขียนสวยมากเลยค่ะ พาเที่ยวเสร็จแล้วก็พากินต่อค่ะ เรามากินอาหารกันที่ร้านบ้านทิวทารา ที่จอดรถค่อนข้างไกลค่ะ เขาเลยมีรถรับส่ง ถึงแล้วค่ะบ้านทิวทารา คนเยอะทีเดียว บ้านทิวทาราอยู่ริมแม่น้ำที่เชื่อมต่อไปยังทะเลค่ะ บรรยากาศดีสุดๆค่ะ แถมใครอยากให้อาหารและดูเหยี่ยว ที่นี่เขามีบริการเรือนั่งชมเหยี่ยวด้วยนะคะ แต่ต้องจองคิวนะคะ เพราะว่าเรือเขามีลำเดียวค่ะ เราขี้เกียจไปดูเหยี่ยวค่ะ ก็เลยนั่งกินข้าวกันดีกว่า กับข้าวที่นี่อร่อยมากเลย ระหว่างที่นั่งกินข้าวอยู่นั้นก็เห็นเหยี่ยวออกมาเต็มเลยค่ะ สรุปไม่ต้องนั่งเรือก็ชมเหยี่ยวได้อยู่นะเนี่ย เป็นยังไงบ้างคะที่เที่ยวของจังหวัดตราดที่วันนำมาให้ชมกัน ว่างๆมีโอกาสแวะมาเที่ยวตราดกันนะคะ